ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่น วันนี้เรามาติดตามอ่าแนวทางของแม่เฮียงน้ำกันเนาะสำหรับแม่เฮียงงวดวันที่สองพฤษภาครับผมเนาะได้ฮอดคันใดแล้ว ปล่อยตัวใดมาอีกมาย้ำตัวใดอ่ามื้อนี้รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
ยังว่าที่คนน้อยเสียงหยังเสียงคนน้อยอยู่เขาโสเงินโสทองว่าซั่นว่า
อ่า
เออ อืม อัน
อ่า
อันจังไดก็คือว่าฝันอีหยังก็เอาเลขไปเสี่ยงบ่
โอ้ยฝันคืนดีแห้ง
หืม
ดีหลายฝันดีแล้วเนาะคืน
เอ้าฝันดีสิ
ป้าทู
แม่น
โอ
จำสิแม่นบ่แม่นแล้วตัวเลขก็ว่าฝันดีอยู่
้ เออ
อ่า
ฝันว่าเขาเอาเนื้อมาให้
ป้
เอาอั
อยู่
าตัว
น
นี่ละ
เฮ็ดจังไดค่อยฝันว่าเอาเนื้อเฮ็ดอิหยังเอาเลขไปเสี่ยงบ่เฮ็ดจังได
เอาเลขเครื่องเลขตะเลขสิบสี่
เออ
เลขสิบสี่ที่เครื่องก็ฝันว่าเขาเอาเนื้อมาให้
อืม
เนื้อมาให้มันตำรวจจับไปเขาคุกอีกหั่น
โอ้
อืม
อ่า
เจ้าเขาคุกแล้ว เขาคุกวันนี้งูใหญ่เพิ่นไปหาอยู่คุกพุ่นอยู่โรงพักพุ่น
โอ
โอ้
้
อืม
ไปวันนี้ตำรวจปฏินี่
อ่า
ตำรวจปฏิอันยิงกันงูใหญ่ซั่นว่า
เออ
อ่า
ตำรวจปฏิยิงงูบัดนี้เอาปืนมายิงเอาปืนมายิงว่าซั่นว่า
ครับผม
เออ
เอาปืนมายิงอันนั้นงูใหญ่ว่าซั่น
อืม อืม
บัดนี้
อืม
งูใหญ่เป็นเป็นคนบัดนี้
เอา
โอ้
จะได้แต่งูใหญ่เป็นคนเพิ่นว่า
อ่า
มันนี่พากันแล่นแล่นนั่นเพิ่นย้านงูใหญ่งูใหญ่เพิ่น
อืม เออ
สิยิงงูงูเพิ่นเอาลูกปืนนั่นแล่นใส่กับอันงูไปหาอันตำรวจ
อืม
ตำรวจเพิ่นย้านหนีออกจากโรงพักเบิดเลยแหม
เออ โอ
อ่า
้
มันเองนี่แล้ว
อืม
งูนั่นเอาเอาเมี่ยงออกจากคุกออกมา
เออ
โอ้ งูไปประกันตัว
มันนี่เขาจังว่าจะจังว่าเอ้าจังไหนจะเอาคนออกมาได้งูยังจะเอาคนออกมาได้ว่าซั่นว่า
อ่า
เออ
เอาปืนยิงงูใหญ่ปืนงูใหญ่เขากำลังปืนจะไล่ยิง
เออ
ยิงงูน่ะ
อืม
ปืนลูกปืนที่ยิงงูงูบ่ได้ยิงบ่ได้เนาะ
เออ
ครับ
ลูกปืนนั้นโง่มาหาตำรวจ
เอาคือว่าจังซั่น
กลับมาหาตำรวจ
อ่า
ลูกปืนนั้นลอยไปหาตำรวจ
เออ
อ่า
มันนี่เฮียงก็ยื่นเบิงอยู่ว่ามึงตายแท้มึงตายแท้มึงจะกูเขากูหลายว่าซั่นว่า
เออ
เออ
มึงตายแท้ว่าซั่นว่า
เออ
มันนี่
อืม
อืม
ลูกปืนแล่นมาหาตำรวจตำรวจหนีเบิดเลยบัดนี้จากโรง
อ่า
เออ
ออกจากโรงพักแหม่
เอออืม
แล่นหนีแหม่ คือเขาว่าจังไดจังหันงูใหญ่จังเอาคนออกจากโรงพักได้ว่าซั่นว่า
โอ
เอา
้
คือว่าจังซั่นเนาะบัดเนาะ
งูงูประหลาดว่าซั่นว่าเขาว่า
งูงูประกันตัว
เออ
งูประหลาดตัวนี้เขาว่าจังซี่มัน
โอ้งูประหลาดก็มี
อืม
งูประหลาดเขาว่าตำรวจมันว่าจังซี่
อืมเออ
อืม
งูประหลาดเอาคนออกจากคุกได้ว่าซั่นว่าเที่ยงก็โอดหัวอยู่ว่ากูดำซอยกูแล้วว่าซั่นว่า
โอ้ เออ เออ
กูดำมาซอยแล้วว่าซั่นว่า
โอ้
มันนี่
อืม
ก็เลย ก็เลยเสียงซื่อๆนั่นบ่
เออ
อ่า
โอ้ที่แรกนี่เอาเลขสิบสี่ไปเสี่ยง
ครับผม
แม่น
เออไม่เฮี้ยงก็เลยฝันว่า อ่าถูกตำรวจจับ
แม่น
อ
อ
ตำรื
ม
ืม
วจจับ
อืม
อ่า
บัดนี้เขาเลยจับไปโรงพัก
นางคนนี้นม
อืมพอเขาจับไปโรงพักแล้วบัดนี้งูก็เลยนำไปซอย
งูนำไปซอยโรงพัก
โอ
อ่า โอ้
้ อืม
อ๋อก็คือ
เออเอาบัดนี้
ที่แน่ๆก็คือเสียงเด็กหนึ่งสี่
มันนี้เมื่อคืนนี้
เออ ฮะ
เมื่อคืนนี่ฝันอีกแด้
เอาไป
เอาเลขไปสิเอาเลขเสียงอีกบ่
เอาเลขเครื่องอีกเลขกันสามศูนย์เก้า
โอ
อ้ืมสามตัวเสียง
สามศูนย์
อืม
บาทเนี่ย
เก้ามันฝันว่าเขาเอาเนื้อไปให้อยู่ห้อง
อืม สามศูนย์เก้านี่มาจากไส
สามศูนย์เก้านี่พ่อดำมาให้
โอ้ปูดำมาให้แล้ว
โอ้
ปูดำมาให้หมู่บ้านนั่งคุยกัน
อื
โอ
ม
มาทั้ง้ถุงเงินทั้งยายทุ่มทั้งปูดำมาหาหมู่บ้าน
โอ้ โอ้ยห่อน
ครับผม
FC เอ้ยขออนุญาตทำเด้อ
มันนี้มาหาแล้ว ก็เลยว่า
เออ
อ่ะ
คุยกันโดนกันขึ้นขึ้นบ้านน่ะ
เออ เออ
คุยกันจนแบบ
อื
บ่เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงพุ่นละเพิ่นจังได้กลับเนาะ
มเตี้ย
อื
อ๋ออืม
มันนี่ก็เพิ่นก็ก็เลยก็ว่าเขียนเลขสามศูนย์เก้าน่ะไปเชื่อง
ม ครับผม
เออ
เชื่องแล้ว ก็เลย อ่านกราบไหว้เนาะก็ว่าให้แม่นตัวนี้ก็ให้ฝัน
อืม
มีแนวใดมีแนวอันไอ้คนเอาของมาให้
เออ
อธิษฐานน่ะนะ
อืม
มันก็ง่วงก็เลยนอน นอนหลับมันก็ฝันเนาะฝันว่าเขาเอาเนื้อมาให้
โอ้
เอาเนื้อมาให้สองถุงนี่ล่ะ
อืม
โอ้
ก็ว่าอยู่ห้องว่าอยู่ห้องพุ่นล่ะอยู่บ้านพุ่นล่ะ
เออ
อืม
อยู่ห้องก็ว่าอยู่ห้องอยู่บ้านพุ่นล่ะเนาะ
อืมอืม
ครับ
มันเอามาให้เอาให้ก็เอาไว้หั่นล่ะเดี๋ยวสิ
อืม
อันนี้เฮ็ดกินว่าซั่นว่า
อืม
ก็เอาเขามาน้ำห้องเอามาน้ำห้องแล้วก็บัดนี้ก็สิพากันเฮ็ดกินว่ามันหลายหลายก็เลยเฮ็ด
เออ
เฮ็ดก็แบ่งกินเนาะก็บ่ได้กินเบิดแม่นบ่
อืม
เออ
กินแล้ว กิน
อืม
พากันกินแล้วก็จนอิ่มไปอิ่มมันล่ะไป
เออ
อ่า
กินมันก็เหลือจักเฮ็ดจั่งใดกินว่าซั่นว่าเอาไว้หั่นล่ะ
โอ้กินจนอิ่มมาเถอะอืม
สิกินอีกเพิ่นว่า
ปาดโท
แม่นกินสองคน
อืม เออ
กินสองคนเนื้อสองท้องบ่เบิด
เออ อืม
มันนี่กินแล้วเอาไว้หั่นล่ะใส่ตู้เย็นไว้หั่นล่ะ
อืม
หรือว่าสิ
อืม
อืม
ครับ นิดหน่อยมันเห็นตรงนั้น
อืม
มันนี่มันนี่ก็เลยว่า กินแล้วก็เลยหูเมื่อขึ้นเนาะ
เออ โอ้ เอาเลขเก้าเออยังอะ
สามศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้าไปเสียง
สามศูนย์เก้า ไปเชื่องเลยฝันว่าเขาเอาเนื้อมาให้ว่าอยู่ห้อง
เออ โอ
อื้
เขาก็ได้เอา
ม
ห้องอยู่บ้านพุ่นละ
เนื้อมาให้ไม่เฮี้ยง
แม่น
อืม
ว่าอยู่บ้านแต่อยู่ห้องพุ่นละอยู่บ้านพุ่นละ
เออ เออ
หืม
มันนี่เอาเข้าห้องก็เลยว่าเออสิให้อันเฮ็ดให้กิน แล้วก็เฮ็ดให้กินเฮ็ดกินแล้ว
อืม
กินสองคนมันบ่เบิด
อืม
มันหลายหลายมันก็เลยกินบ่เบิด
อืม
เนื้อสองถุงใหญ่ๆนั่นเขามาให้
อืมอืม
มันสิออกศูนย์เก้าบ่มันสิออกเก้าศูนย์บ่มันบ่ฮู้
ห้องเท่าไหร่
โอ
คือกัน
ห้อง
้ คือไม่เฮี้ยงเอาสามศูนย์เก้านี่ไปเสียงเบิง
ไปเชื่องเชื่อง
อ่า
อืม
เขาเอาเนื้อมาให้สองถุง
โอ้คือความหมายก็คือ เขาเอาเนื้อมาให้สองถุง
แม่นเขาให้สองถุง
โอ้คิดว่า คิดว่ามันสิมาสองตัวของสันบอกเขาให้สองถุง
อืม
ก็ว่าสองตัวหรือสามตัวบ่ฮู้แต่ว่าเสื่องสามตัวเขาเอามาให้จังซั่นแหม
เออ โอ้ แต่เสืองสามตัวเขามาให้แค่สองถุง
อืม
เอามาให้สองถุงแหม
เออเออเอออืม
เนื้อสองถุงแหมก็กินสองคนแหม
อืม
ครับผม
เออ อืม
ว่ากินหลายคนเลยเนาะ
ว่าอยู่บ้านพุ่นล่ะ
เออ หมายสิบ่ได้แต่ผู้เสือซะบ่ละบาดนี่ผู้บ่เสือสิบ่ได้นำเด้อเนาะแม่นอีหลีอยู่เด้
อ่า ไปกินอมซอมผู้เดียวซะละสองคนวันนี้ไหม
เออ สองคนเสือกสิได้แต่สองคนนี่แหล้วเนาะ
เออ
เออ
ว่ากินสองคน
เออ
เออ
สองคนพอไหวนั่นแหละว่ามันตรงสิแหละ
เอ่อโตหนึ่งหันคือเอาหนึ่งซีไปเสี่ยง
อ่า
อ่าแม่นบ่
จ้า
ก็เลยฝันว่าถูกตำรวจจับไปโรงพัก
ตำรวจจับไปโรงพัก
อ่า
อืม
บาดนี้เมื่อคืนนี่ก็เลยมาเอาเลขปูดำมาบอกว่าแห่งสามศูนย์เก้า
สามสามศูนย์เก้ามาเชื่อง
เออ ก็เลยเอาสามศูนย์เก้าไปเสี่ยง
เชื่องกับเขานะเขาเอาเนื้อมาให้สองถุง
อ่าเสียอ่าเขาก็เลยมาให้เอาเขียนไว้
แม่นกินสองคน
อ่า
สองตัวคือมีสามศูนย์
อ่า
อ่าสามศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้า
อ่ากับ
ศูนย์เก้าศูนย์สาม
อ่าศูนย์เก้าศูนย์สามอืม
เนาะ ทัดตัว
เออก็เลยไม่เฮี้ยงก็เลยมาฝันว่าเขาเนื้อมาให้เทิงฝันถือตำรวจจับเทิงฝันว่าเอาเนื้อมาให้
โอ้
อืม
อืม
เอาพี่น้องไม่ไม่แน่นะ
มื้อนี้ได้อีก
อืม
แต่ที่ไหนหลายบ่ฮู้แต่ก็สิได้อยู่คันว่าตำรวจ
เออคันเห็นตำรวจจับล่ะ
อ่า
คันตำรวจบ่ได้ได้บัดนั้นล่ะ
โอ
บ่ได้ตัวหนึ่งก็
อืม
้
ตัวหนึ่งจนได้
อ่า
อืม
เอาทีเนี่ย
อืม
อ่าเพิ่นเสียงทั้งสองตัวได้อพี่น้องฝันดีทั้ง
ครับ
เจียงสองตัว
สองตัว อ่ามีบนมีล่างนั่นแหละ
เจียงสามตัวแต่ว่าได้เนื้อสองถุง
อืม
ก็กินสองคนบัด
เออ
อืม
สาม ศูนย์เก้า
จ้ามันสิแม่นตัวนี้ล่ะคือก็แม่น
เออ
อ่า
กับหนึ่งสี่
อ่า
อืม
เสียงอ่า เสียงหนึ่งสี่ฝันมาถึงตำรวจจับพี่น้องแต่ว่าเสียงสามศูนย์เก้าถือว่าได้กินเนื้อว่าสั่น
อืม เออ เออ
อ่า
อย่างว่าคันตัดสองตัวก็เอาตัดไปให้เนี่ยสาม
อืม
มันแล่นไปไส
ตัวนี่ อืม
แล่นไปไส
อืม
อืม
มันออกไปไส
เนาะก็
ตายแล้ว
ก็มีประมาณ
ครับ
อ่า เท่านี้เบื้องต้น
อ๋อตายตัว
อืม เบื้องต้นสิมีซ้ำนี่อ่า
มันสิเป็นศูนย์ติ
อ่า
อ่า
มันมีเลขหยังอยู่หั่น
แม่เฮี้ยงไปเสี่ยง
มีเลข
อ่า
ได้ซ้ำนี่เอา
หยังอยู่หั่น
อืม
เอาทุ่มนี้ไปเสี่ยงบ่ได้ซ้ำนี่ดอก
อ่า
อ่า ปฏิว่าอู้
งูแหละอ่ะตัวเงินมันตกไปน้ำอยู่น้ำมันตรงถังขยะ
ศูนย์หกน้ำอืมโอ้
มันกระโดดเข้าไปในถังขยะ
อืม
อืมอืมมันประกาศเป็นหยังคือบ่ออก
มันสิเป็นหยังเหรอ
มันเป็นอิหยังเลย
อืม
ศูนย์หยังอะ
ฮะ
ตัวเงินมันตกไปน้ำตรงถังขยะ
ตัวเงินตกในถุงขยะ
เออ
อืม
อืม
ละมันก็สร้างมันแล้วเนาะ
อืม เอาที่เนี่ยก็คือสามศูนย์เก้าได้อพี่น้องเด้อตัดเอาเนาะศูนย์
ครับ
ตัดเอาเด้อ
เก้าศูนย์สามสามเก้า
ฝันดีอยู่
ครับ
แล้วก็หนึ่งสี่เนาะที่เอ่อแม่เฮียงเพิ่นเอ่อ
อืม เพิ่นไปเสี่ยง
เสียงแล้วก็ฝันดีอยู่พี่น้อง
อืม
อ่า นี่แหละก็คือ
ให้มันออกซะมันสิตาย
ตัวเลขแนวทางของเอ่อแม่เฮียง
อืม ครับ
ผู้ดำกุมารทองอ่า
อืม
ร่วมกันเลยพี่น้อง เนาะก็คือเบื้องต้นก็ประมาณนี้
อืม
เนาะก็จังใดก็
ตอนทั้งหมดนี่เป็นเลขปูดำหมดบอกคือเป็นเลขถุงเงินนำ
เลขผู้ดำ
โอ้เป็นของปูดำหมด
ของผู้ดำเบิด
อ่าสิบสี่อืม
อืม
14กับ
อืม
309
อ่า
แต่ว่าถุงเงินเพิ่นบอกเมื่อคืนนี่เพิ่นบอกจั่งใดวะ10
อืม
19
โอ้
อืม
ถุงเงินบอกสิบเก้า
เพิ่นบอกเมื่อคืนเด้เพิ่นบอก 19
อืม
อ่าเอาเพิ่ม
เออ
เพิ่นเอาเพิ่นบอกก็พอไหวตัวเพิ่นว่าเพิ่นบอกก็พอ
เติม หนึ่งเก้า
เอออ่า
ไหวบัดนี้
หนึ่งเก้าหนึ่ง
อ่า
เพิ่นเพิ่นสิเมื่อเพิ่นจังว่าแม่เฮียงเพิ่นว่าผมบอกเพิ่นบอกบอกกับพ่อไหวเพิ่นว่า
เก้า อืม อืม
อืม
เอาเว้ายามใดก็เลยว่า ผมขอล้างแม่เพิ่นว่า
อืม
อืม
ผมบอกกับอันนี้พ่อไหวใดเพิ่นว่าจังโดนเพิ่นว่า
เออ
อืม
ผมก็ให้เลขพ่อไหวไปแล้วตัวแม่เพิ่นว่า
โอ
อืม้
ที่แรกว่าสิบ่ให้แม่อาดอกเพิ่นว่าแม่ดูโพดแม่หายโพด
เออ
เพิ่นว่าเฮียงหายเพิ่น
อ่า
อ่ามีเพิ่มเติมคือมีถุงเงินพร้อมครับพี่ครับถุงเงินสิบเก้าตัวเดียว
อืม อืม
นะครับเนาะ
19กับอิหยังบุเพิ่นบอกอยู่
อืม
เอา
19กับ17
เอา
เอา
ของเงิน19กับ17เด้อ
เอามา
เออ
เพิ่นบอก
เอา
เอาอยู่เด้อแม่เด้อ
เออ
เออเพิ่นเว้าจั่งซั้นล่ะเมื่อคืนนี่เพิ่นเว้าจั่งซั้นล่ะเพิ่นมาเพิ่นบอกกับพ่อไหวเพิ่นแล้วมันมาเว้ากับแม่เฮียง
เออ อืม อืม
อืม
สิเมื่อเพิ่นว่าสิเมื่อล่ะสิเมื่อหาผู้ดำล่ะเพิ่นว่า
เอา มีพร้อมเพิ่มเข้ามาอีกครับสิบเก้ากับสิบเจ็ด
เออ
นั่งสมาธิบ่
เออ
อ่าแต่ว่าเลขไม่เฮี้ยงไปเสี่ยงนี่คือสามศูนย์เก้ากับหนึ่ง
มื้อนี้วันพระเด้
อืม
สี่อ่าฝันว่าตำรวจจับนะครับเด้อ FC ครับผม อืมฝันว่าตำรวจจับนะครับเนาะแล้วก็มาฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้เนื้ออ่าได้เนื้อเข้ามาให้สองถุงว่าสั่นเสียงเสียงสามศูนย์เก้าอาจจะได้สองมันสิมาสองตัวบอกกับบ่หูเนาะครับเนาะ FC ครับขั้นฝันลักษณะนี้มีสองตัวเด้
เลขห้องก็บ่แม่น209บ่
อืม เอาแตาตัวปูเว้านี่ละ
อืมอืม
อืมเอาครับ FC ครับผมแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผมอ่าโศกมานำด้วยเป็นเจ็ดทีครับ
อ่ะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอครับผมเนาะขอให้ อ่าเฮงๆปังๆครับผม